สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ปฏิภาณ Channel นะครับวิดีโอนี้นะฮะผมจะพาทุกคนนะครับมาดูความแตกต่างนะครับระหว่าง SQL กับ NoSQL นะครับซึ่งมีหลายคนเนี่ยอยากจะรู้นะครับว่ามันมีความแตกต่างกันยังไงนะครับวันนี้ผมก็เลยจะพามาดูนะฮะเพราะว่าตรงเนี้ยแน่นอนว่าเราเป็นโปรแกรมเมอร์นะครับเป็นนักพัฒนาเว็บไซต์เนี่ยเราจะต้องมีการทำงานเกี่ยวกับฐานข้อมูลใช่ไหมครับบางคนเป็น back end นะครับซึ่งหลายคนก็จะสับสนว่าแล้วเราควรใช้ฐานข้อมูลอะไรดี อันนี้จะเป็นคำถามที่ผมโดนถามเยอะมากนะครับว่า SQL or NoSQL นะครับวันนี้ก็เลยจะพามาดูกันเลยนะครับ โอเคนะครับ ตรงนี้ก็จะมาเริ่มจากตัวแรกกันก่อนนะครับ นั่นก็คือ SQL นั่นเองนะครับ SQL คืออะไรนะครับสำหรับ SQL เนี่ยมันจะย่อมาจาก Structured Query Language นั่นเองนะครับ จะเป็นภาษา programming ชนิดหนึ่งนะครับ ที่ใช้ในการสื่อสารกับฐานข้อมูลหรือว่าสื่อสารกับ Database ชนิด Relational นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการอัปเดตข้อมูลใน Database หรือการดึงข้อมูลจาก Database นะครับ พูดง่ายๆก็คือมันจะเป็นเหมือนตัวกลางนะครับในการช่วยสั่งงาน Database แบบ RDBMS นั่นเองนะครับผม ก็วันนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนมาเรียนรู้นะครับ แล้วก็เปรียบเทียบรูปแบบของฐานข้อมูลหรือว่ารูปแบบของ Database นะครับที่ทั่วโลกนิยมใช้กันคือหลักๆเนี่ยมันจะมีอยู่ 2 ตัวด้วยกัน นั่นก็คือ RDBMS นะครับ แล้วก็ NoSQL นั่นเองนะครับผมอ่ะทีนี้นะครับมาดูในส่วนของ RDBMS กันก่อนนะครับ ตรงนี้ก็คือจะเป็นชื่อย่อนะครับ มันจะย่อมาจาก Relational Database Management System นะครับผม ก็คือจะเป็นระบบจัดการฐานข้อมูลที่นิยมใช้กันมานานแล้วนะครับ ตั้งแต่ยุค 1970 เลยนะครับ คือนานมากนะครับ ซึ่งตรงนี้มันจะมีความเสถียรมาก แล้วก็เหมาะสำหรับการเก็บข้อมูลที่มีจุดประสงค์ และก็แยกประเภทชัดเจนนะครับ ใช้ภาษา SQL ในการ query แล้วก็ maintain database นะครับ มีการเก็บข้อมูลในรูปแบบของ tables นะครับ หรือว่าตารางนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีองค์ประกอบเป็น rows แล้วก็ columns นะครับ ซึ่งตรงนี้มองภาพให้มันแบบคล้ายๆกับตารางของ Microsoft Excel นั่นเองนะครับผม ตรงนี้นะฮะสาเหตุที่เก็บข้อมูลเป็นตารางหรือว่า table เนี่ยก็คือมันจะช่วยให้ง่ายต่อการเข้าถึงข้อมูลของกันและกันนะครับ หรือเรียกอีกชื่อว่า relation ก็ได้ก็คือจะเป็นความสัมพันธ์นั่นเองนะครับผมแปลเป็นไทยนะฮะเนื่องจากตรงนี้มันเป็นการนำข้อมูลมาเชื่อมต่อกัน ก็คือมันจะมีความสัมพันธ์กันนั่นเองนะครับโอเค ทีนี้มาดูในส่วนขององค์ประกอบของตารางหรือว่า table นะครับตรงนี้เนี่ยมันก็จะประกอบไปด้วย ตัวแรกก็คือจะเป็น row หรือแถวก็คือแนวนอนนั่นเองนะครับหรืออีกชื่อหนึ่งมันจะถูกเรียกว่า tuple หรือว่าข้อมูลนั่นเองนะครับ2นะครับก็คือคอลัมน์นะครับหรือว่าสดมหรือว่าแนวตั้งนั่นเองนะครับผมหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือจะเป็น attribute นั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็คือจะเป็นการระบุชนิดของข้อมูลนั้นๆนะครับ อย่างเช่นที่อยู่วันเดือนปีเกิดอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ3นะครับทุกคนก็คือตารางหรือว่า table นะครับ หรือเรียกอีกชื่อว่า relation นะครับ ก็คือมันจะเป็น ชุดของข้อมูลหรือว่า record นะครับ ที่แบ่งชนิดก็คือแบ่ง attribute เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ ก็คือเป็น rows แล้วก็ column นะครับ ทีนี้ 4 นะครับก็คือ view นะครับ หรือเรียกอีกชื่อก็คือ query นะครับ ตรงนี้มันจะเป็นการรายงานข้อมูลจาก RDBMS นะครับ โดยจะเรียกดูจาก record จาก row ใดก็ได้นั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับในการเก็บข้อมูลเนี่ย เราจะสังเกตได้ว่ามันจะมีการวางโครงสร้างเป็นลักษณะแบบตารางนะครับ ข้อมูลใหม่ที่ถูกเพิ่มเข้ามาเนี่ย ก็จะไปสร้าง row หรือว่าสร้างแถวขึ้นมาใหม่นะครับ ต่อทางด้านล่างนั่นเองนะครับ ซึ่งการเพิ่มเข้ามาของข้อมูลเนี่ยจะมีลักษณะเป็นแบบการเพิ่มแบบบรรทัดนั่นเองนะครับ การเก็บข้อมูลของ RDBMS เนี่ยจึงมีความเป็นระเบียบมากนะครับ สามารถหาข้อมูลที่เกี่ยวข้องกันได้ง่ายนะครับ เนื่องจากข้อมูลมีการผูกกันแบบชัดเจนนั่นเองนะครับ แต่ว่าในส่วนของตารางที่ว่าเนี่ยมันจะถูก fix column มาให้แล้วนะครับ ก็คือมันจะทำให้การเพิ่มข้อมูลเนี่ยเพิ่มได้เฉพาะเท่าที่มี field อยู่นะครับ ทีนี้เนี่ยผู้คิดค้นก็เลยมีความกังวลว่าในการใช้งานเนี่ยหากมีคนใส่ข้อมูลที่ไม่ตรงตามความต้องการที่แท้จริงของ field นั้นๆเนี่ยเวลานำข้อมูลของแต่ละ table มาเชื่อมต่อกันหรือว่าจอยกันเนี่ยนะครับมันก็อาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยจะต้องมีการกำหนดในส่วนของ constraints ขึ้นมานั่นเองนะครับ ซึ่งในส่วนของ constraints เนี่ยนะครับแปลเป็นไทยก็คือข้อบังคับนะครับ ซึ่งไอ้ข้อบังคับนี้เนี่ยจะต้องเกี่ยวข้องกับ data integrity นะครับ หรือว่าความถูกต้องสมบูรณ์ของข้อมูลนั่นเองนะครับ ซึ่งมันก็จะมีอยู่ 2 ส่วนหลักๆ นั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้ครับ ส่วนแรกเนี่ยก็คือ entity integrity นะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยจะหมายถึงว่าต้องสามารถระบุถึงแถวข้อมูลภายใน table ได้นั่นเองนะครับ 2 ก็คือ referential integrity นะครับ ก็คือข้อมูลที่จะใส่เข้าไปเนี่ยจะต้องมีความสัมพันธ์กับอีกตารางหนึ่งนะครับ หรือว่าต้องนำค่ามาจากอีกตารางที่อ้างอิงนั่นเองนะครับ ตรงนี้เนี่ย constraints ใน RDBMS เนี่ยนะครับจะมีอยู่หลายแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบ key นะครับ ซึ่งแบบ key เนี่ยก็จะแยกเป็นอีก 2 รูปแบบนะครับ ก็คือ primary key นะครับ primary key เนี่ยก็จะหมายถึงว่าจะไม่ให้คอลัมน์ที่มีข้อมูลที่ซ้ำกันนะครับ และก็ไม่ให้มีข้อมูลที่ว่างอยู่ ก็คือไม่ให้มีค่า null นะครับ 2 ก็คือ foreign key นะครับ ตรงนี้ก็จะหมายถึงว่าต้องมีการ reference หรือว่าอ้างอิงข้อมูลจาก table ที่มี primary key นั่นเองนะครับ แล้วก็รูปแบบอื่นๆอีกนะครับ อย่างเช่น not null นะครับ ตรงนี้ก็จะหมายถึงว่าใน record เนี่ยต้องมีข้อมูลนะครับผม ซึ่งถ้าเราไม่ได้กรอกนะครับ record เนี่ยจะบันทึกเป็น null โดยอัตโนมัตินั่นเองนะครับผม ต่อไปก็คือ unique นะครับผม unique เนี่ยก็จะหมายถึงว่าใน table เนี่ยจะต้องไม่มีข้อมูลที่ซ้ำกันนะครับ ต่อไปจะเป็น default นะครับ default เนี่ยก็จะหมายถึงว่าจะระบุข้อมูลลงใน record ให้นะครับ ถ้าไม่ได้กรอกข้อมูลลงไปนะครับ ก็ตรงตามชื่อมาเลยเป็นค่า default นะฮะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งครับก็คือจะเป็น check นะครับ check เนี่ยก็จะหมายถึงว่าจะตรวจสอบข้อมูลให้ว่าตรงตามเงื่อนไขหรือเปล่านั่นเองนะครับผม ซึ่ง RDBMS นะครับที่นิยมในตลาดที่เรารู้จักกันเนี่ยก็คือจะมี Oracle นะครับ Microsoft SQL Server นะครับ MySQL PostgreSQL นะฮะ IBM DB2 SQLite และ MariaDB นั่นเองนะครับ โดยแต่ละเจ้าเนี่ยก็จะมีความสามารถในการกำหนด constraints ได้แตกต่างกันไปนะครับ ตรงนี้แถมให้นิดนึงนะครับ ก็คือสำหรับ RDBMS เนี่ยในกรณีที่เริ่มมีข้อมูลที่มากขึ้นเนี่ยนะครับ จะต้องใช้พื้นที่ในการเก็บข้อมูลที่มากขึ้นด้วยนะครับ ซึ่งในการที่เราจะดึงข้อมูลเนี่ยจะต้องมีการ query ที่มากขึ้นนะครับทำให้ database server เนี่ยจะต้องใช้การประมวลผลที่มากขึ้นนะครับ สิ่งที่สามารถแก้ไขได้ตรงนี้เนี่ยก็คือการเพิ่มโหลดของเซิร์ฟเวอร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอย่างเช่น CPU นะครับ Memory แล้วก็ Hard Disk นะครับ ซึ่งเราจะเรียกการสเกลแบบนี้เนี่ยว่า scale แบบ vertical นั่นเองนะครับผม หรือว่า scale แบบแนวตั้งนะครับ โอเคครับทุกคนนี่ก็คือจะเป็นในส่วนของ SQL นะครับ แล้วก็ในส่วนของ RDBMS นะครับ หรือว่า Relational Database Management System นะครับ ก็คือระบบการจัดการฐานข้อมูลแบบเชิงสัมพันธ์นั่นเองนะครับ ส่วนต่อไปเนี่ยเราจะมาดูนะครับในส่วนของ NoSQL กันบ้างว่ามันคืออะไรนะครับ ซึ่ง NoSQL นะครับก็จะย่อมาจาก Non-Relational Database นะครับ พูดง่ายๆว่าก็คือฐานข้อมูลที่ไม่ใช่เชิงสัมพันธ์นั่นเองนะครับผม ก็คือจะไม่เหมือนกับ RDBMS นะครับ ตรงนี้บางท่านเนี่ยอาจจะเรียกว่า not only SQL ก็ไม่ผิดนะครับ ซึ่ง NoSQL เนี่ยมันจะเป็น database อื่นๆนะครับที่ไม่ได้เป็นแบบ relational หรือก็คือไม่ได้มีความสัมพันธ์กันชัดเจนแบบ pattern นะครับ เหมาะสำหรับการใช้งานจำพวก Big Data แล้วก็ Real Time Web Application นั่นเองนะครับผม ตรงนี้พูดง่ายๆเลยก็คือมันเกิดมาเพื่อแก้ปัญหาของ RDBMS นั่นเองนะครับผม แต่ตรงเนี้ยก็จะมีข้อเสียเช่นกันนะครับในส่วนของ NoSQL นะครับ ก็เดี๋ยวข้อดีข้อเสียเนี่ยเดี๋ยวจะมาเปรียบเทียบให้ตอนสุดท้ายนะครับ ผมจะพามาดูในส่วนของตรงนี้ก่อนก็คือประเภทของ NoSQL นะครับ ประเภทของ NoSQL เนี่ยมันจะแบ่งออกเป็น 4 แบบหลักๆนะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับ แบบแรกเนี่ยก็คือจะเป็นแบบ Document นะครับ ซึ่งแบบ Document เนี่ยข้อมูลแล้วก็ Metadata เนี่ยจะเก็บเป็นลำดับชั้นในรูปแบบของ semi structured data นะครับ ก็คืออย่างเช่น JSON หรือว่า XML ใน database นั่นเองนะครับ ก็ตัวอย่าง database software ที่ใช้งานลักษณะนี้เนี่ย ก็จะได้แก่ Cosmos DB นะฮะ IBM Domino MongoDB Couchbase ArangoDB นะครับผม ก็ตรงนี้ให้ทุกคนดูตามรูปภาพได้เลยนะครับ ก็คือด้านซ้ายเนี่ยจะเป็น RDBMS นะครับ ส่วนด้านขวาก็คือจะเป็นแบบ document นั่นเองนะครับผม ก็นี่จะเป็นแบบแรกนะครับ ก็คือแบบ document นะครับ ต่อไปก็คือแบบ key value นั่นเองนะครับ ซึ่ง key value เนี่ยมันจะเป็นการเก็บ record ที่ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ ก็คือมีแค่ key แล้วก็ value นะครับทำให้เราเนี่ยสามารถเข้าถึงข้อมูลได้รวดเร็ว โดยการเข้าถึงข้อมูลเนี่ยก็ให้ใช้ key นะครับ เราก็จะได้เป็น value ตามที่เราต้องการออกมานะครับ ตัวอย่าง database software ที่ใช้งานลักษณะนี้เนี่ยก็ได้แก่ Redis นะครับ Memcached Apache Ignite นะครับ Couchbase Dynamo เป็นต้นนะครับผมก็ดูตามรูปภาพนี้ได้เลยนะครับว่า key กับ value ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับทุกคนก็คือแบบที่ 3 นะครับ ก็คือ graph นั่นเองนะครับ ตรงนี้รูปแบบ graph นะครับ จะเก็บข้อมูลอยู่ในรูปแบบ graph แผนภูมินะครับ มี node แล้วก็ edge นะครับที่เชื่อมต่อกันนะฮะทำให้ไม่ต้องนำข้อมูลมา join กันเหมือนกับ RDBMS นะครับ ก็ตัวอย่าง database software ที่ใช้งานลักษณะนี้เนี่ยก็ได้แก่ ArangoDB นะครับ Infinite Graph Apache Giraph MarkLogic Neo4j OrientDB เป็นต้นนะครับผม จากนั้นมาดูรูปแบบสุดท้ายครับ ก็คือรูปแบบที่ 4 นะครับ นั่นก็คือ wide column นั่นเองนะครับ รูปแบบของ wide column เนี่ยก็คือจะเป็นการบันทึกข้อมูลในรูปแบบ tables นะครับ ก็จะมี rows แล้วก็ columns นะครับ แต่มันจะต่างจาก RDBMS ตรงที่ก็คือแต่ละ rows เนี่ยจะไม่ fix column นะครับ ถ้าเป็นแบบ RDBMS เนี่ยจะ fix มาเป็น pattern เดียวกันใช่ไหมครับ ก็ตัวอย่าง database software ที่ใช้งานลักษณะนี้เนี่ยนะครับ ก็คือ DynamoDB นะฮะ Cassandra นะครับ Azure Tables นะครับ HBase เป็นต้นนะครับผม ก็ตรงนี้ให้ทุกคนดูตามรูปภาพนี้นะครับ แบบ RDBMS เนี่ยก็คือจะเป็นสีฟ้านะครับ จะเห็นได้ว่า columns เนี่ยมันจะเป็นค่าเดิมตลอดนะครับผม แต่ทีเนี้ยในส่วนของตัว NoSQL แบบ wide column เนี่ยนะครับ ก็คือจะเป็นสีเขียวนะครับ ตรงเนี้ยจะสังเกตได้ว่าในแต่ละ row เนี่ยจะใส่ column อะไรลงไปก็ได้นะครับ ไม่ต้องมี constraints เหมือนใน RDBMS นั่นเองนะครับผม ก็ตรงนี้ครับทุกคนจากที่ได้อธิบายไปนะครับ ทุกคนก็จะเห็นว่าลักษณะของ database แบบ NoSQL เนี่ยจะไม่ได้เคร่งในเรื่องของความเป็นระเบียบของข้อมูลนะครับ สามารถกระจายอยู่ที่ไหนก็ได้นะครับทำให้หาก Database เนี่ยมีขนาดที่ใหญ่มากขึ้นนะครับ การ scale server จะเป็นการเพิ่มในแนวราบก็คือแบบ horizontal นะครับ จะเป็นแนวนี้มากกว่านะครับผม ก็คือแทนที่เราจะไปเพิ่มในส่วนของ spec resource เหมือนกับแบบ RDBMS เนี่ย แต่จะเป็นการ scale โดยการเพิ่ม server ไปเลยมากกว่านะครับผม โอเคครับทุกคนทีนี้มาถึงช่วงสุดท้ายนะครับ ก็คือช่วงสรุปนะครับ ผมจะมาสรุปความแตกต่างนะครับ ระหว่าง RDBMS นะครับกับ NoSQL นะครับ ก็จะมีความแตกต่างดังนี้เลยนั่นเองนะครับ ก็จะเห็นว่าในส่วนของ RDBMS เนี่ยนะครับ จะเป็นในสีฟ้านะครับ NoSQL ก็คือจะเป็นในสีแดงนะครับก็มาเปรียบเทียบกันประมาณนี้นะครับ ชนิด relational กับ non relational นะครับ รูปแบบของชุดข้อมูลเนี่ย สีฟ้าก็คือจะเป็นแบบโครงสร้างที่เก็บอยู่ใน table นะครับ สีแดงนะครับ ก็จะไม่เป็นโครงสร้างนะครับ จะเก็บในรูปแบบของ JSON หรือว่า text นะครับ หรือว่ารูปแบบอื่นๆนะครับ ต่อไปการ scale นะครับ สีฟ้าเนี่ยก็จะเป็นการเพิ่ม spec server ส่วนสีแดงเนี่ยก็คือ horizontal หรือว่าเพิ่มจำนวน server นะครับ ต่อไปในส่วนของ schema นะครับ สีฟ้าเนี่ยก็จะเปลี่ยนแปลงไม่ได้นะครับ สีแดงเนี่ยเปลี่ยนแปลงได้แล้วก็มีความยืดหยุ่นนะครับ แล้วก็ตัวอย่างแบรนด์ในตลาดนะครับ สีฟ้าก็คือจะมี Oracle MySQL Microsoft SQL Server PostgreSQL สีแดงก็จะมี MongoDB CouchDB Redis DynamoDB Cassandra HBase Neo4j Neptune นะครับผม จากนั้นสุดท้ายนะครับก็คือข้อดีข้อเสียของ SQL แล้วก็ NoSQL นะครับ ซึ่งตรงนี้สำหรับข้อดีแล้วก็ข้อเสียเนี่ยผมขอแนะนำเป็นลักษณะของการใช้งานนะครับ ผมอยากจะแนะนำว่าให้ทุกคนเนี่ยไปดูนะครับลักษณะของการใช้งานมากกว่านะว่าข้อมูลที่เราจะใช้เนี่ยนะครับมันเป็นยังไงนะว่าเหมาะสมที่จะใช้ฐานข้อมูลแบบไหนนะครับผมก็ตรงนี้มาดูครับว่าในส่วนของ RDBMS นะครับแล้วก็ NoSQL เนี่ยเราควรใช้ในกรณีไหนบ้างนะครับอ่ะมาดูของ RDBMS ก่อนนะครับก็คือแบบ SQL นะครับ ตรงนี้เราจะใช้ RDBMS เนี่ยในกรณีที่ workload คงที่นะครับ คาดเดาได้และก็ต้องการพื้นที่ปานกลางถึงมากนะครับ ข้อมูลมีรูปแบบที่คาดเดาได้ มีโครงสร้างชัดเจน ข้อมูลต้องมี relation ก็คือมีความสัมพันธ์เชื่อมถึงกันและกันนะครับ ข้อมูลที่เขียนเนี่ยต้องเป็นไปตาม condition ก็คือเป็นไปตามเงื่อนไขนะฮะ ข้อมูลค่อนข้าง complex ก็คือซับซ้อนนะครับ ต้องมีการ query แล้วก็ report ได้นะครับ ต้องการให้มี user ในการควบคุมได้นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือจะ deploy ใส่ฮาร์ดแวร์ขนาดใหญ่หรือของตัวเองนะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของ NoSQL บ้างนะครับ เราจะใช้ NoSQL เนี่ยในกรณีที่ก็คือมีปริมาณ workload มหาศาลที่ต้องสเกลได้เยอะนะครับ ข้อมูลเป็นแบบ dynamic มีการเปลี่ยนแปลงบ่อยนะฮะ ข้อมูลไม่จำเป็นต้อง relation กันแบบซับซ้อนนะครับ ต้องการเขียนไวๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของ condition เรื่องของเงื่อนไขต่างๆเนี่ยจะเป็นเรื่องสำคัญรองลงมานะครับ ไม่ได้เน้นมากนะฮะ ข้อมูลค่อนข้าง simple นะครับ ต้องการให้ข้อมูลกระจายให้เข้าถึงกันได้ทุกส่วนใน environment นะครับ แล้วก็สุดท้ายครับ จะ deploy บน cloud นั่นเองนะครับผม โอเคครับทุกคนก็หวังว่าวิดีโอนี้นะครับจะทำให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจถึงความแตกต่างนะครับของ SQL แล้วก็ NoSQL กันมากขึ้นนะครับว่าเราควรที่จะเลือกใช้นะครับเป็น SQL หรือว่า NoSQL ดีนะครับ แล้วก็ควรใช้กับงานแบบไหนนั่นเองนะครับ ก็หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ทุกคนนะครับ หากชอบวิดีโอนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ แล้วรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะฮะ แล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ สำหรับใครนะครับที่สนใจอยากจะ support ช่องปฏิภาณเพลงพาว Channel นะครับ ทุกคนก็สามารถที่จะสมัครสมาชิกรายเดือนได้นะครับ เพียงเดือนละ 35 บาทเท่านั้นนะครับ ก็จะเป็นส่วนช่วยเหลือ support สนับสนุนนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมทำคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปได้นั่นเองนะครับ ยังไงผมก็จะผลิตวิดีโอเนื้อหาดีๆแบบนี้ให้ทุกคนเนี่ยได้เรียนรู้ศึกษากันต่อไปนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามและ support ผมเสมอมานะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขในการเรียนรู้ครับผม แล้วเจอกันครับ